ตัวระบบ Arc Force Arc เริ่มต้นมันจะ Arc ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะไปเชื่อมให้ดูกันครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ โปรบูลได้แจ้งสเปคเบื้องต้นไปบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเชื่อมให้ดูนะครับ ว่าแนวเชื่อมแต่ละเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อม Thermatech ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น MMA สองร้อย ตัวนี้ก็จะปรับไฟได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แอมป์เลยครับ ในเซตเนี่ยก็จะมีเป็นตัวจับลวดพร้อมสายยาว สาม เมตร แล้วก็ตัวจับลวดเนี่ยสามารถจับลวดได้ใหญ่สุดถึง สามจุดสอง มิลลิเมตรเลยครับ แล้วก็จะมีเป็น สาย พร้อมตัว clamp ยาวถึง สาม เมตรไปในเซต ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ตัวแรกก็คือเป็น ตัวระบบ Arc Force Arc Force เนี่ยมันเป็นระบบช่วย Arc Arc เริ่มต้นมันจะ Arc ง่ายขึ้น เราสามารถปรับได้เลย มีถึงหนึ่งถึงสิบเลย มันอยู่ที่ว่าเราต้องการให้กระแสเริ่มต้นมันแรงมากน้อยแค่ไหน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับกระแส ปรับเป็นแอมป์ไปเลยว่าเราต้องการใช้เท่าไหร่ ตามที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะมันใช้ได้ปรับได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แอมป์ เดี๋ยวผมจะไปเชื่อมให้ดูกันครับ หากท่านใดมีความสนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของ Thermal Mechanic และ TM Smart นะครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ รุ่น TIG สองร้อย นะครับ ใช้ไฟบ้านได้ไฟ สองร้อยยี่สิบ จะเชื่อม TIG หรือว่าเชื่อมไฟฟ้ากดได้ที่ตรงนี้เลย จะมีระบบ Arc Force สามารถทำได้เลย